สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ มีรายงานข่าวจากสหรัฐอเมริกาว่าพิพิธภัณฑ์ศิลปะเอเชียในเมืองซานฟรานซิสโกของสหรัฐ ได้ยินยอมที่จะคืนทับหลังโบราณสองชิ้น ที่ถูกนำออกไปจากประเทศไทยอย่างผิดกฎหมาย แล้วนำไปจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ศิลปะเอเชียนี่แหละนะครับ โดยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็จะส่งมอบคืนให้กับทางการสหรัฐเพื่อที่จะส่งกลับคืนสู่ประเทศไทยหลังจากที่พวกเขาเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยกับรัฐบาลกลางของสหรัฐ ทางด้านนายเดวิดแอลแอนเดอร์สันอัยการเขตแคลิฟอร์เนียเหนือซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ฟ้องร้องคดีเนี่ยนะครับก็บอกว่าสหรัฐมุ่งมั่นที่จะคืนโบราณวัตถุที่ถูกขโมยมากลับคืนสู่แต่ละประเทศที่ต้องการรักษามรดกของตนเองโดยใช้อำนาจทั้งหมด รวมถึงอำนาจในการริบคืนสิ่งของที่ได้โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งของทางวัฒนธรรมเหล่านั้นที่ถูกยักยอกมาจะถูกส่งคืนเจ้าของอย่างแท้จริง โดยที่ทับหลังนารายณ์ทั้งสองชิ้นนี้เป็นประติมากรรมแกะสลักด้วยมือเนี่ยนะครับน้ำหนักหกร้อยแปดสิบกิโลกรัมก็คาดว่าถูกนำออกมาจากปราสาทหนองหงส์ในจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ปราสาทเขาโล้นในจังหวัดสระแก้วเมื่อประมาณ หนึ่งพัน ปีก่อน คำแถลงของ สำนักงานอัยการเขตแคลิฟอร์เนียเหนือก็ระบุเนี่ยนะครับว่า นักโบราณคดีของไทยเชื่อว่าทับหลังทั้งสองชิ้นถูกขโมยออกมาและถูกพ่อค้าชาวยุโรปซื้อไปในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ จากนั้นเอเวอรี่ บรันเดส อดีตประธานคณะกรรมการโอลิมปิกและนักสะสมงานศิลปะก็มอบทับหลังจากปราสาทหนองหงส์ให้พิพิธภัณฑ์ศิลปะเอเชียซานฟรานซิสโกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ส่วนทับหลังเนี่ยนะครับ จากปราสาทเขาโล้นทางพิพิธภัณฑ์ซื้อเข้ามาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ในขณะที่ทางเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางสหรัฐทราบครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ว่าทับหลังทั้งสองชิ้นถูกลักลอบส่งออกมาจากประเทศไทยและได้ติดต่อพิพิธภัณฑ์ศิลปะเอเชียในเมืองซานฟรานซิสโกให้ส่งคืนไทยและในปีเดียวกันเนี่ยทางพิพิธภัณฑ์ตัดสินใจนำทับหลังทั้งสองชิ้นออกจากการจัดแสดง ต่อมาเนี่ยครับเดือนตุลาคม ปี สองพันยี่สิบ ก็คือปีที่แล้ว ทางกระทรวงยุติธรรมสหรัฐยื่นฟ้องพิพิธภัณฑ์เพื่อริบคืนทับหลังทั้งสองชิ้นจนนำมาสู่การทำข้อตกลงดังกล่าว โดยทับหลังทั้งสองชิ้นเนี่ยจะถูกส่งกลับประเทศไทยผ่านกระทรวงยุติธรรมสหรัฐในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่เราจะได้ศิลปะวัฒนธรรมนะครับโบราณวัตถุสองชิ้นนี้กลับคืนสู่ประเทศไทยเรื่องของ ทับหลังนารายณ์เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ อย่างยาวนานที่เราถูกลักลอบนำออกจากประเทศไทยและส่งขายไปยังตลาดในต่างประเทศสำหรับนักสะสมของเก่าของโบราณจนเป็นที่มาที่ไปเนี่ยครับก่อนหน้านี้ ทางด้าน แอสคาราบาวเคยแต่งเพลงเนี่ยนะครับ เรื่องของทับหลังนารายณ์มาแล้วเป็นการทวงคืนนะครับเราได้คืนมาแล้วบางส่วนแต่ว่านี่เรากำลังจะได้อีกสองชิ้นสำคัญกลับคืนประเทศนะครับเป็นของที่ต้องบอกว่า ถูกขโมยออกไป นะฮะ ถูกขโมยออกไปกำลังจะได้คืนกลับมาครับ